ไหน โอ้กิน เดี๋ยวนี้ให้แมวกินน้ำด้วยเหรอลูก
น้ำ
ฮะ
น้ำ
ไหน
น้ำมันไง
ไหน อ่ะป้อนมันหน่อยเร็ว ป้อนเหมียวหน่อยเร็ว เหมียวหิวน้ำอ่ะ
บ้าน
ป้อน อิ่มยัง อิ่มหรือยังคะ หืโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยแมวหิวน้ำแล้วค่ะ หิวน้ำแล้วค่ะอ๋อ
น้ำ
ให้แมวกินน้ำเลยค่ะ
แมว
อืม
น้ำ
เอาน้ำเร็ว อื้อหืออื้อหือ
แมว
แมวใครคะ
แมว
โอ้โห